เฮสนั่น คู่รักคู่นี้คืนดีกันแล้วฝ่ายชายเล่นใหญ่จัดเซอร์ไพรส์ง้อ จากประเด็นที่นักร้องสาวชื่อดัง ลาล่า อาร์สยาม หรือขวัญนภาเรืองศรีและหวานใจ ตูน หนุ่มมือกลองมาสเตอร์ของก้องห้วยไร่เลิกกันไปหลังฝ่ายหญิงโพสต์ตัดพ้อ ใครมีคู่อย่าพาไปเปิดร้านสแต็กแดกตับของพี่อีทนะจบทุกคู่แม้กระทั่งเรา ห้าสิบห้า ขอคืนอิสระให้เธอ ล่าสุดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกหก ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนาทีสาวลาล่าได้โพสต์ประกาศข่าวดีไม่เลิกกันแล้วระบุข้อความบอกว่าที่จริงวันนั้นที่โพสต์ไปว่าเลิกทุนแน่เนอะเพราะคิดว่าเลิกกันแน่ๆเพราะลูกหมีนางไม่เคยมีความโรแมนติกให้เราเลย และมีอะไรหลายอย่างที่เราชอบเอาแต่ใจตัวเอง และอีกหลายๆอย่างที่เราไม่เข้าใจกันจนคิดว่าปล่อยเขาไปดีกว่าแต่วันนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้ในสิ่งที่ลูกหมีเขาทำให้วันนี้ลูกหมีเขาเซอร์ไพรส์ง้อปิด พี โอ วี ง้อผู้ร่วมวางแผนย่าโลก ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีจำนวนมาก